ซูมได้ไหม
ได้แต่ว่าแบบภาพแตกมาก
กดสองเท่า อ๋อ <laughs> โอ้
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เป็นวันส่งท้ายปีเก่าแล้ววันนี้เราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศ countdown กันที่เชียงใหม่นะแต่ก่อนอื่นตอนนี้ขอเติมพลังกันก่อนวันนี้เรามาที่ร้านเดจิครับเป็นร้านปิ้งย่างบุฟเฟ่ทุกคนน่ากินอร่อยมากๆเฮ้ยตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอะไรครับ
เราอยู่ที่ร้านเดจิ ร้านปิ้งย่างเกาหลีเดจิ
เดจิที่แปลว่าหมู
ครับ อ๋อเดจิแปลว่าหมูเหรอ
ใช่เดจิแปลว่าเนื้อหมู
เราอยู่ที่ร้านหมู
ใช่แล้ว นี่ทุกคนที่ร้านนี้เขาก็มีเนื้อแล้วก็มีทะเลด้วยนะทะเลจะเป็นหอยแล้วก็เป็นปลาหมึกแล้วส่วนตู้นี้จะเป็นตู้ของพวก เนื้อเขาก็จะมีเนื้อแบบต่างๆแล้วก็จะมีหมูหมักด้วยหมูหมักชนิดต่างๆ
เสร็จเลยเอาไปเลยเนี่ยเอานี่วางไว้ เดี๋ยวน้ำมันมันก็ลง
มีทุกคน ดูหมูแต่ละแบบซะก่อน
มีเนื้อด้วยที่เนี้ย
มีเนื้อด้วยนะ นี่ นี่อันนี้ หมูทอดซอสเกาหลี เออ อร่อยมาก อันนี้ผักสลัด อันนี้เป็นผักสลัดทุกคน บรรยากาศวิวด้านนอกก็จะแบบเป็นแบบนี้เลยจริงๆร้านนี้อยู่ตรงริมหัวมุมเลยนะอยู่ตรงหัวมุมของสี่แยก ทุกคนเนื้อของที่ร้านนี้เขาก็จะม้วนๆมาเป็นแบบนี้ เราก็ต้องมา
สไลด์แล้วม้วนกว้าง
คลี่เอาเอง นี่เอาวาง ก็ แบบนี้เลยทุกคน
มันจะไม่ใช่เนื้อย่างมันจะเป็นผัดเนื้อ
เออใช่มันจะไม่เนื้อย่างมันจะเป็นผัดเนื้อเพราะว่ามันจะติดกระทะติดเตานิดนึง แต่อร่อยมากเลยนะ ทุกคนบรรยากาศคึกคักมากเลยรถติดมากๆด้วย
รถติดมากๆด้วย
รถติดทุกคน ทุกคนครับเมื่อกี้เราไปกินหมูกระทะมาแล้วแล้วเราก็ขับรถวนเมย่าตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ท่าแพ คนเยอะมากๆเลย ทุกคนบรรยากาศคึกคักมาก ข้างหลังมีเพลงด้วยนะ ข้างหลังมีดนตรี ตอนนี้4 ทุ่ม4 ทุ่มนิดๆแล้วเหมือนเขาก็กำลังเตรียมน่าจะมีจุดพลุด้วยครับเมื่อกี้เราเห็นเขาจุดพลุอยู่ข้างหลัง เฮ้ยนี่แล้วเขามีจุดไอ้นี่นะ มีจุดโคม
เราไปดูที่เขาปล่อยโคมปะ
ทุกคนซุ้มตรงนี้เขามีให้ถ่ายรูปด้วยนะนี่คือข้างหลังเขามีแฟลชแล้วเสร็จแล้วเขาปริ้นออกมา ไปแบบนี้เลย เก๋มากๆนี่เขามีเป็น backdrop เป็น background ให้แล้วก็ได้รูปแบบนี้ นี่เขาปล่อยโคมข้างหลัง ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนให้ทาย นี่เห็นข้างหลังเปล่า ใช่ตอนนี้เราอยู่ในร้านพิซซ่าฮัท ใช่ปะเออใช่ร้านพิซซ่าฮัทครับเราสั่งพิซซ่าคอมพานี คือจริงๆแล้วไม่ได้อยากกินหรอกเราสั่งเพราะว่าเราอยากเอาวิวแต่รอช่วงเวลา countdown แล้วเราก็ วิวข้างหลังนี้เลยทุกคน ทุกคนเซเว่นคนเป็นล้านแล้วนี้เราไปซื้อน้ำมา ร้านข้างๆเซเว่นแหละคือมันเป็นร้านขายอาหารเนี่ยคือเราต่อแถวซื้อน้ำในเซเว่นไม่ได้แล้ว คนข้างหลังนี้ที่เห็นเนี่ยนี่คือประตูท่าแพนะข้างล่างในร้านเขามีจัด เขามีกิจกรรมด้วยแล้วเขาก็มีดนตรีแต่ว่าตอนนี้เวลาคือใกล้จะถึง เที่ยงคืนแล้วใกล้จะเป็นวันใหม่แล้วทุกคน ทุกคนเมื่อกี้เป็นช่วงเวลา countdown ไปแล้ว แล้วเขาก็จุดพลุกัน แต่ว่าเขายังมีงานอยู่นะ แต่คือตอนนี้รถเยอะมาก เราอยากจะออกจากตรงนี้ให้เร็วที่สุดก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยแบบไปดูตามทางว่ามีที่ไหนนะ ไปดูไฟอีกบ้าง ทุกคนครับสรุปเราก็ไม่ได้ปิดคลิปนะครับ แต่อยากจะบอกทุกคนว่าขอบคุณมากๆนะครับ ถ้าไม่มีทุกคนคอยกดติดตามก็คงจะไม่มีผมในวันนี้ คลิปนี้เราอยากมอบให้กับทุกคนนะครับ สวัสดีปีใหม่ขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดทั้งปีเลยนะครับ